นะต้องให้รัฐบาลส่งฟ้อง ICC ฮุนเซนและฟ้องที่ไทยด้วยก็ดำเนินคดีทั้งสองฝั่ง ทีนี้ไอ้คนไทยไอ้นักการเมืองก็เสือกกลัวไง เสือกกลัวว่าเดี๋ยวฮุนเซนมันก็แฉรายชื่อมาหมดก็ไอ้พวกเฮียนี่แหละครับเนี่ยละไอ้เนี่ยมารับเงินผมมันมาฟอกเงินที่ประเทศผมมันเป็นเจ้าของคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนักการเมืองบ้านเราเนี่ยไอ้พวกคนมีสีบ้านเราเนี่ยพวกข้าราชการเร็วๆชั่วๆเนี่ยอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะฮะ PPW นะครับขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะครับป๋าไม่คิดว่าคนไทยเป็นคนเขมรบ้างเหรอครับ <laughs> ไม่มีหรอก <coughs> ไม่มี <coughs> คนไทยเป็นคนเขมรนะไม่มี คือถ้าจะนับสายเขมรนะก็พวกสุรินทร์บุรีรัมย์ แต่เดิมที่ไอ้เขมรที่มันอยู่ในประเทศของมันตอนเนี้ยมันไม่ใช่คนเขมรนะ แต่เราไปเรียกมันเขมร จริงๆเราก็ไปสับสนกันหมดนะฮะ ป๋าว่าลุงวีระใจร้อนเกินไปไหมผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณวีระสมความคิดทำ แต่ผมเห็นใจคุณวีระในฐานะผู้ถูกกระทำ เมื่อ7 ปีที่แล้วเท่านั้นเองนะฮะNGO ก็ได้ส่ง ก็ส่งได้ครับป๋าหนูผู้เสียหายก็เคยฟ้องเอง แต่เขาไม่ทำกันไงครับเขาไม่ทำกัน นะเดี๋ยวมีคนไปจ่ายตังค์ NGO ก็เป็นไงจบ นะครับ ใช่ครับพวกวัวสันหลังหวะเอ้ามาถึงคำถาม FC เมื่อกี้นะ ที่บอกว่าคิดยังไงกับแม่ทัพภาค2คนใหม่ นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า ผมก็ไม่ค่อย happy กับแกเท่าไหร่นะ แต่คนที่ไปการันตีคนที่ไปเคลมเนี่ย ก็คือแม่ทัพกุ้ง บอกว่าแกเป็นคนเก่ง แกมีผลงานแกมีอะไรก็ เราต้องอดทนครับ อดทนรอดูแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ต่อไปว่า พี่กฤษฎีวันนี้นะครับว่าจะพูดยังไง คือผมกลัวจะไปซ้ำรอยแม่ทัพกุ้งตอนนู้น นะครับหลายคนก็ไปตำหนิติเตียนแกรวมถึงผมด้วย นะครับไปตำหนิติเตียนแม่ทัพกุ้งตอนนั้นนะว่าเอ๊ะอะไรทำไมไม่ขยับเอ๊ะทำไมมันสุดท้ายเนี่ย มันมีการคือแผนการเนี่ยบางทีมันพูดไม่ได้ บางทีเราก็ต้องปล่อยข่าวลวง ใช่ไหมบางทีเราก็สร้างข่าวเท็จบางทีเราก็ต้องทำข่าวลือ เพื่อที่จะโจมตีเข้าไปและสุดท้ายเนี่ย แม่ทัพกุ้งเนี่ยแกก็ บู๊เลย บู๊เลยเปิดฉากยิงเสร็จเรียบร้อยล้อมลงล้อมรั้วอะไรเงี้ยคือวันนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะ จะให้ผมไปพูดว่าแม่ทัพคนใหม่แกแม่งหมาไม่แดก ส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วไป ผมมองว่าเร็วไปผมมองว่า สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เท่าไหร่บริเวณภาค2มันยังไม่ตึงเครียด ฉะนั้นอะไรผมเชื่อว่าเขาคงจะมีฝ่ายเสเขา ฝ่ายยุทธการของเขาอะไรเงี้ย นะครับคือเราต้องใจเย็นนิดนึงผมเองก็หงุดหงิดนะแต่ผมต้องใจเย็นนะคือ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปพิพากษาเขาตอนนั้นตรงนั้นนะฮะ มันยังไม่ได้ timing ผมว่ารอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับเราถึงเวลาอาจจะตกใจเหมือนแม่ทัพกุ้งก็ได้ พอถึงเวลาก็สั่งยิงตุ้มตำตุ้มตำเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วเราไปสืบไปด่าเขาเนี่ย ผมเนี่ยต่อต้านเนี่ยเพิ่งจะมาต่อต้านกันก็ ไอ้เรื่องที่เราไปด่าญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับแล้ววันนี้ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศเขมรนี่เขาก็ออกมาเมื่อวานเขาก็ออกมาแถลงข่าวไล่ยาวเลยนะ ไล่ยาวเลยเหมือนกับเขาตบหน้าคนไทย แล้วคนไทยหลายคนก็ยังไม่เข็ดอีกไปด่าเขาอีก นะไปด่าเขาอะไรเขาเสียหายหายอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่าไอ้มันควรหมดยุคการด่าโดยที่ไม่มีเหตุผลแล้วหรือยังวะ เฉพาะโซเชียลนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สื่อไทยเนี่ยบางที มึงก็ไปปั่นซะไอ้เหี้ย จริงนะ ไปปั่นซะไอ้สัตว์เขาไม่เป็นผู้เป็นคนเลยบ้ากันไปเลยอ่ะ พี่ลาซัดบอกว่าแม่ทัพคนใหม่ต้องดูกันยาวๆพี่อรันหวัดดีนะครับแม่ศรีบอกช้าๆได้พาเล่มงามนะครับเหมือนยังไม่ได้ timing นะ เมื่อวานส่งข้อความบอกคุณกันให้ใช้โดรนผลีสรุปทำจริง ส่วนการจอมพลังก็โอเคนะเขาก็กวนส้นตีนดีพูดง่ายๆ แต่ว่ามันเป็นการทำคอนเทนต์ไง ผมมองว่าเป็นการทำคอนเทนต์นะฮะ ส่วนที่คุณกันทำเพื่อแผ่นดินเลยเนี่ยเยอะแยะเลยนะไปสร้างห้องส้วมทำห้องน้ำไปสร้างอุโมงค์ไปขุดอุโมงค์ไปทำบังเกอร์ไอ้นี่ทำเพื่อแผ่นดิน แต่ไอ้เปิดผีเปิดเพลงไอ้พวกนี้เขาเรียกคอนเทนต์ ทำให้คนไทยได้อะไรฮะผ่อนคลายนะครับ ใช่ครับป๋ารอดูไปก่อนนะฮะ คนไทยใจร้อนจากมันจะคล้ายคำโอ้ยคุณรู้เปล่าที่ไปด่าทูตจีนน่ะเขมรแม่งเอาไปเล่นกันมันเลยอะนะครับ ทำไมภาคสองไม่ให้การจอมพลังเข้าทำส้วมและห้องน้ำอ๋อเขาให้แล้วครับเขาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณกันเป็นคนบอกเองว่าไปทำแล้วนะครับ <coughs> ช่องสนธิวิจารณ์จีนครับอ๋อจากพี่คุณปูนะฮะก็ ทุกช่องมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์หมดครับก็แล้วแต่ว่า ใครจะไปฟังใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ พี่ความฝันสวัสดีนะครับ พี่เฟรมบอกว่าอยากลบแล้วใจเย็นๆนะ แม่ศรีบอกเมื่อคืนเปิดสารคดีนะครับคุณกันจอมพลังก็คงมองว่ากวนตีนเราได้แล้วก็กวนตีน มันเป็นคอนเทนต์เขาอะทำให้คนไทยผ่อนคลายไง นะพี่ดอนวอลลี่สวัสดีนะฮะพี่กระท่อมนะครับ ป๋าขึ้นช่องเดียวเหรอคะใช่ครับเช้าๆผมขึ้นช่องเดียว นะฮะ พี่ทีสวัสดีนะครับนะฮะ จริงค่ะการไปเขียนด่าคนจีน นะครับไม่ดีเขาก็จะมองเราไปทางผมจะบอกให้นะ วันนี้ ก็เริ่มที่จะมี YouTube นะครับหลายคนนะ เริ่มจะพูดเหมือนผมแล้วนะที่ผมพูดไปเมื่อคืน นี้ตอนผมตื่นขึ้นมาตี 3อ่ะเมื่อเช้าตี 3แล้วผมก็เปิดไปไล่ดูก็เริ่มมี YouTube เริ่มพูดเหมือนผมนะว่า ไปด่าเขาเยอะๆนะ นึกถึงบ้างเวลา ที่คุณเกิดปัญหาแล้วคุณจะไม่เหลือใครช่วยคุณเลยเนี่ย คุณจะอยู่โดดเดี่ยวเลยนะ นั่นก็เรื่องจริงครับก็เรื่องจริงนะฮะ พี่พรชัยพินรัตนพล พี่มาไมโอนะครับทูตจีนเขมรว่ายังไง นะครับ เขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นทูตเขาสุภาพ ไม่ใช่ออกมาด่าคนไทยก็มันเป็นไปไม่ได้ไง นะ ด่าหาศัตรู นะครับเขาก็บอกว่าเจตนาในการที่เขาให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมันเป็นแมสเสจที่เขากำลังสื่อสารไปยังคนอื่น ว่าเฮ้ย เขมรเนี่ย เราดูแลอยู่นะ เขาเป็นมิตรประเทศกับเรานะครับเรามีการลงทุนและเราพร้อมที่จะพัฒนานะครับเสริมสร้างความสัมพันธ์ ให้ดีเหมือนเดิม นะครับและยิ่งเพิ่มเติมคือเราจะดูแลอธิปไตยให้ นะครับก็คือพี่หงสวัสดีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจีนเขาก็ทำหน้าที่ในส่วนของประเทศเขมรเขาเป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญ คุณจะให้เขาไปพูดถึงทั่วโลกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไง เราเองอะไม่คิด คนไทยหลายคนเนี่ยแม่งเอาความสะใจเข้าไว้เอาความมันเข้าไว้ เขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีก็ถึงจะส่งสัญญาณไปทั่วโลกได้ ฉะนั้นเขาเป็นแค่ทูต เขาประจำกรุงพนมเปญเขาก็มีหน้าที่ที่จะสร้างชุดแมสเสจขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้พนมเปญเขาคุยกับพนมเปญ เขาไม่ได้คุยกับเรา นะฮะแต่ว่าสื่อมันก็เอามาปั่นกันได้เหี้ยคนไทยแม่งก็โง่อยู่ตั้งหลายตัว แล้วก็ไปลงหลุมที่เขมรมันขุดเอาไว้ เขาพูดถึงเขมร เขาไม่ได้พูดถึงไทย นะครับ นะ พี่บิวบอกด่าหาศัตรูนะครับพี่สยิมเกยวันดีนะฮะ พี่หงนะพี่พรชัยพี่ตุ้มนะครับพี่วงเดือนนะครับ บางทีก็เก่งแต่ปากว่าไหม มันก็ ไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนเขาจะคิดอ่ะ นะครับพี่ใจเอี่ยมนะสวัสดีนะครับ ใช่ค่ะโซเชียลไทยชอบดราม่าจริง ดาราขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกดาราเตียงหักมีมือคบซ้อนโอ้โหแม่งไปด่าก็ดาราเนี่ยด่ากันเละเทะเลยเหี้ย นะฮะ คนไทย เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับป่า พี่เตชิตบอกได้ข่าวสีจิ้นผิงเชิญ <coughs> อะไรวะ KQ เยือน KQ คืออะไรอ่ะเยือนจีน พี่ธงชัยบอกเขารู้จีนในเยาวราชนี้มาก สวัสดีตอนเช้าคุณชัยเอี่ยมสวัสดีตอนเช้าครับพิธี ก็คือมันไม่มีอะไรหรอกนะครับก็เป็นทูตในเขมรนะ ก็เหมือนเราอะ เราเป็นทูต ในอเมริกาเราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเราใช่ไหมที่อเมริกา เราจะไปด่าบอกเฮ้ยไอ้เขมรมึงมาแย่งกูไม่ได้ มันน่าจะคิดกันได้นะของแบบนี้นะ เราก็รู้ครับไม่ต้องสงสัยต่อไปจีนหนุนเขมร เอาแน่นอนเด้ ทำไมจะไม่หนุนนะแต่คำว่าหนุนนี่คืออะไรล่ะ ใช่ไหม ไอ้คำว่าหนุนเขมรเนี่ยหนุนอะไรอ่ะ คือถ้าเกิดคือภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ยากมากนะไอ้เหี้ย มึงพูดเสร็จแล้วมึงเขียนเสร็จแล้วไอ้เหี้ยเราต้องมานั่งตีความกันอีก ยากยากมันไม่ใช่เหมือนภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนี่ไอ้ verb to do แม่งเยอะ ใช่ไหมแต่ว่าไอ้เหี้ยภาษาเราเนี่ยเยอะกว่า แต่เราบอกว่าภาษาไทยแม่งง่ายไม่ง่ายครับอังกฤษง่ายกว่า ความคำพูดเขาอย่างคำว่าทำเนี่ยอย่างคำว่าทำ ก็ใช้อะไร do ก็ได้ did ก็ได้ do did done N O D O N D อ่ะ do did done เท่ากับว่าทำแต่ว่า แต่ละคำเนี่ยมันจะใช้กับประโยคไหนมันจะออกความหมายจะเป็นอะไรแต่ภาษาไทยแม่งยาก นะครับที่จริงสวีเดนเขาเชื่อเรานะถึงขายเครื่องบินให้เรานะครับ แต่เขาออกตัวไม่ได้โอ้โหขายให้ก็ถือว่าออกตัวแล้ว นะฮะ แม่ศรีบอกว่าชอบรถทัวร์ไทยครับ เขมรกำลังจะล่มสลายนะครับ เขมรกำลังจะล่มสลาย นะครับ <coughs> นะ พี่ประวินบอกว่าคำพูดไอ้ทูตจีนมันไม่ได้เป็นกลางครับป๋า หนูเห็นเฟซมันนานแล้วไอ้ทูตคนนี้เคลมชุดไทยเขมรแทงเขมรหนูเข้าไปด่ามันในเฟซมานานแล้วนะเดี๋ยวผมพอดีข้อความมันถูกซ่อนเอาไว้นะ ผมกดแสดงมันเห็นป่ะเนี่ย นะครับ นี่แหละค่ะที่เขาว่าคนไทยบางพวกโง่ยิ่งกว่าเขมร นะครับ นะครับ ฟังมาเสร็จแล้วต้องมาถอดข้อความอีกนะครับ นะ <coughs> ก็อย่างที่บอกอ่ะ เขาอยู่ประเทศไหนก็ต้องประเทศนั้นน่ะ จริงไหมครับ คือถ้าคุณไปอยู่ประเทศไทยแล้วคุณชมเขมรคุณก็อยู่ไม่ได้อะ เขาอยู่เขมรก็มาชมไทยเขาก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ ธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่ทวีศักดิ์สวัสดีนะฮะ พี่ประเสริฐสวัสดีนะครับ นะ เราไปอยู่บ้านเขาอะ เราก็ต้องชมเขาอะก็ดูอย่างเขมรเนี่ยเฮียอยู่ในไทยอะ แล้วมาด่าคนไทยก็โดนเขาตามล่าเนี่ยโดนเขาตามล่าโดนตบบ้างโดนกระทืบบ้าง ถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็ตำหนิเอานะครับไม่ทำร้ายกัน พี่รัชนีสวัสดีนะครับพี่ประเสริฐสวัสดีนะฮะ นะครับเหมือนกับตาสุดอะนะฮะ